นี่นะครับกันชนหลังฟอร์ดเรนเจอร์ ชนหลังอยู่ใต้ ฝาปิดท้ายนะครับถอดยังไงนะครับ ช่างก๊อตสาธิตวิธีถอดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวเหลี่ยมๆนี้นะครับ นะครับข้างล่าง ล่างใต้ใต้ท้องรถนะครับ มีน็อตซ่อนอยู่นะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดสองตัวนะครับ นี่ครับซ้ายสองตัว แล้วก็ฝั่งนู้น อีกสองตัวนะครับ สี่ตัวนะครับน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เบอร์สิบเจ็ดจะร้อยมานะครับตัวผู้ ทางนี้ตัวเมียทางนี้นะครับใช้กุญแจสองชุดนะครับ นะครับจะร้อยแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับด้านในครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายช่างก๊อตจะขันรวมๆไว้ ข้างข้างละตัวนะครับ เพื่อจะไม่ให้กันชนตกนะครับ แล้วค่อยขยับออกนะครับ กดแชร์ไว้เพื่อ มีโอกาส ได้ทำนะครับ เป็นความรู้ด้านสายช่างนะครับจากช่างก๊อตนะครับ ขอบคุณมากครับ ดีครับ